กัน
บ่โพดแล้วไปยืมของเขามาใช้เนาะ
อืม
เขาก็นั่นต่อเขาเป็นเจ้าของเนาะ
โอ้ยปันบ่แม่นหลานเนาะ
อืม
เว้าให้นะ
แสดงว่าเคยงี่เง่ากับมันตัวหลาน
บ่แล้ว คนปวดมันพร้อมเด้
อืม แสดงว่าเคยงี่เง่าเนี่ย หลานก็เลยเว้าให้ได้
บ่บ่บ่
ว้าย
ยังก็ขึ้นอยู่นี่
อยู่ไส
หัวแตกเจ้าเกียเนาะ มันเกลียดให้แม่นี่ ตีข่อยพี่นี่ จะได้พ่อก็มาลงข่อยก็บ่ออกไปสิได้พ่อมันลา
อ่า
ก็ยันหัวแตก
<laughs>
<laughs> มันบ่คือกับผู้อ้ายผู้นอน เอาไป
ใส่ฝันหรือแม่นหยัง
นะ
สิถามเรียกสิย่างมาใส่เดี๋ยวนี้
ว่าเดี๋ยว
โอ้
หาแล้ว สิมัดรถ ที่ไปหาแจ้บักโม่นี่
มัดมันให้หยังสิมัดอีหยังมันไปใส่
นี่แล้ว
มัดไปใส่
ทันท้ายสิไปแจ้บักโม่ไปทงหาทงเนี่ยบาทขายบักโม่นี่พี่น้องเอ้ย
ขายบักหมู
อ่าคือก็ขันขายโม่มัน จังสิบ่ได้ใจเด้บาดนี้
อ่าเอาสิเปลี่ยนชื่อให้ใหม่พ่อใหญ่ขายบักหมูบัดนี้
อ่าเพราะยัง
พ่อใหญ่บักแตงโม
ของเก่าตะกี้ก็ไว้ย้อนขายบักแตงโม่นั่นล่ะได้
อืม
จังเปียงเงินก็บอกเลขนั่นละ ว่าบ่ถือแต่กันหัวก็มาโซ่คือกันนั่นละ
อืม
นี่พิจารณาด้วยฝันว่าป้ายเฮียนี่ตกลงล่างนี่
ป้ายรถอ่ะ
ป้ายรถคันนี้ล่ะ
ทะเบียนน่ะ
ทะเบียน กับไอ้คันนั้น รถไฟฟ้าว่าเสียวขึ้น บ้านนี้มันเพิ่นเทินกันอยู่กับบ้านนั่นนั่นนั่นน่ะกับอันคันหาแปดนั่น
อืม
คันแดงนั่น ปัดเกี่ยวมือเดียวห้างพร้อมเลยฝันว่ามันห้าง
อ่า
ที่แก้รถไปซ่อม ร้านซ่อมอยู่ดอกแต่ว่าจังเลยสิไปแก้ไปขายอันเอาไปอันซ่อมน้ำเพิ่นวันนี้นะ บาเดียวขึ้นบัดง้อมาป้ายอยู่นี่ บัดบัดเย็บขึ้นมาได้ บัดมาเบิ่งป้ายไปเอาผู้ใดลักเรียกกัน ป้ายกูไปว่าซั่น ว่าเขาแก้เอาไหม เขาโอ้ยโชคดีมันเอาไปบ่ได้ตัวเหลือแต่เลขสิบเก้าบ่นี่แม่อยู่ทางล่างนี่แม่
มาเขา อืม
ตกอยู่หั่นแม่ รถก็จอดอยู่ที่ล่ะ วานบ่ฝันเด้ โอ้ย ฝันตัวบัดนี้มันมาหยัง รถไฟฟ้าก็ล้มทับคันนี้พอดีฝันเกี่ยว อืมมันล้มทับกัน ว่าว่าเพิ่นว่าบ่เก้าหากับแปดหางว่านี่ว่าซั่น
ห่วย
ก็เลยตีไว้ว่า
สูงปานนั้นอยู่วะฮะ
ไว้ ลุงบ่ต่ำก็ไม่หมิ่นบ่ถึงกันแล้วกันล่ะ จากกลางขึ้นต่ำก็คือหนึ่ง
เรียกว่านี่ติ
อืมคำว่าศูนย์บ่ได้ศูนย์ไหม อืมเป็นโอ้เป็นว่า
ฝัน ฝันว่าทะเบียนรถมัน ตกลง
แมน
อืม
ก็นี่แหละมันตกตกลงลางแต่ว่าห่างเห็นกันจะกาฬสินธุ์กับบ่อหม้อกับเลขสิบเก้า นี่
ตกลงล่าง
ตกลงลาง ก็เลยหยิบขึ้น ก็เลยบ่บ่ท่านได้เอาใส่ดอกเพราะว่า บ่ท่านใส่ ในฝันกับบ่ท่านใส่ บ่ท่านเอาขึ้นป้ายขึ้นไปใส่รถเด้มันยังอยู่ทางล่างก็เลยเอาออกมาถือไว้
อืม
บัดเดี๋ยวไปอีกมันขั้นบาดเดี๋ยวไปซ่อมนั่นขั้นขั้นนั้นมันห่างก็ห่างอีหลีนั่นบาดนี้ เฮ็ดแล้วแล้วนี่ขาด
เฮ็ดแล้วผัดห้าง
ไม่ยันบ่ติด อันติดแล้วมัน เขาเกียร์บ่ไปบัด
อืม
ในความเกิด คือแม่นฝันบ่แม่นอีหลี กับมันเป็นกับอาการฝันนั่น นั่นห้าแปด แต่คันนี้เป็นกับรถไฟฟ้าคันอันเก้าห้า
อืม
อันนั้นก็เห็นป้ายสองอันคือกัน อืมอันตัวหน้าบ่เห็นเด้ เห็นเก้าห้ากับแปดอันห้าแปดอยู่เทื่อนกันพอๆอยู่
อ๋อ
เดียวนี่
ตัวหน้าพระเฮ็ดเฮ็ดแต่ตัวหลัง
เออเห็นเห็นนั่นแหละ
เฮ็ดแต่แปดห้ากับเก้าห้า
แม่น
อืม
เลยว่าตีว่าเอาอันนี้ใส่น้ำ
อ๋อนี่ใช่น้ำ
เออสิบเก้านี่
ทะเบียนรถเนี่ย
แม่น แต่ว่าเห็นเออเห็นไปเบิ่งมันสุดตัวรวด
มันก็เบิ่งหมดคู่ตัวตัว
อืม
ทะเบียนรถเนาะ
แต่ว่ามันหังตกลงล่าง
ว่า
ความหมายนั่นมันสิเป็นล่างซั่นบ่หรือว่าจะ
สิเป็นลางติ
อืม ก็เลยตีว่าตะเกามอเตอร์ไซค์นี่มันส่วนมากนี่มันเป็นลางบาทนี่อันนี้มาเป็นลางเลย มันก็สิบ่อันนี้เป็นลางอันนั้นเป็นบนบ่ อันนี้ ก็เลยก็เลยว่าเอาจังซี่ล่ะ
อันไหน
อัน ล่างนี่ก็เลยมาตีว่าหนึ่งเก้ากับ อันเออเก้าหนึ่งกับแปดหนึ่งนี่ล่ะ
เก้าหนึ่งกับแปดหนึ่ง
ล่างนี่ แต่ว่าตัวนั้นนี่เป็นหยังตีเลข แม่นว่าขันบ่มีหนึ่งนี่ให้ปานหำ
แน่ สิหำขาดว่ะ
บักมี
สิหำขาดอันนั้น
หำบักมีนะ
ห้าแปดแปดห้า โอ้เว้าอยู่นี่สิเอาแปดห้ากับเก้าห้า
แม่นให้เป็นบน
เอาทะเบียนรถใส่กัน
แม่น
อ๋อ หลักน้อย
ให้เป็นบน
หลักน้อยสิเอาแปดกับหนึ่งใส่ติ
อืม
หนึ่งแปดห้าเก้าแปดห้าบ่
แต่ว่าจังไดก็ต้องมีวันพระ
อืม
อยู่ในนี้กัน
อยู่ในนี้ต้องมีอันบ่เลขอะ
ไว้กันบ่มีจักตัวนั่นให้ปาดหำยังวะบัดนี้ให้ปาดเสีย
ว่า
มาเลย
เลือดออกแล้วปาด
บ่แล้วหำบักมียังวะ
เนี่ย เอาหาบ่มีก็แล้วไปซะนะ
นั่นละเรียกกัน
ซ้ำนี่
มีเท่านั้น ได้เจความได้สองตัวบนก็ตัดเอานั่นล่ะ
มีตัวนี้คันบ่ถือก็แม่นมันบ่ออกตัวนี้
แม่นมันบอกที่จังสิบ่ถือ
อืมคันออกตัวนี้ถือแน่นอน
โอ้ ยบ่ถือก็กันหัว
อืมคันออกตัวนี้บ่ถือก็คันหัว
อืม แต่บอดกับขาติดนี่แล่นบ่ทันหรอก
อืม
อืมว่าถึงวันนี้นี่ยังบ่หนีนี่จะจะว่า
อืม
คนมาให้บอกคือเขาว่านั่นล่ะ อืม คักคักบ่แน่นี่พิจารณาว่าตกลงล่างนี่ล่ะ กับอันคันว่าเทิน เทินมันสิมีหยังหมายเลขมันสองอันมันก็มีห้าแปดกับห้าเก้าหนึ่งโลคันห้าแปดมันก็
มันมันร่วมเตียงกันมันบ่
เออเก้าห้า
อ๋อ เนาะอยู่เนี่ยทะเบียนรถล้วนๆเลยทั้งวัดเนี่ย
แม่น คือกันว่างานไหนนี่ว่ามัน
ที่ว่า
ฝันเกี่ยวเห็นบ่คันสีแดงนั่น ศูนย์หกห้าออกสามเที่ยพุ่น
อืม
หกศูนย์ห้าศูนย์วนอยู่นี่ วันนี้เศร้าเกี่ยวเลย
แม่น อืมมันก็แม่นอยู่คันยามมันออก
อืมว่ามันบ่ได้พลาดดอกอันนี้พ่อใหญ่นั่นบ่ได้มางวดนี้
หมอพ่อใหญ่ดำบ่ได้มา
เออเราบ่บ่ได้มาบอกคืองวดว่างหัน มาว่างหันเราบันเป็นไวๆเป็นไวๆเป็น เบ้ายางเนี่ย แต่หน้าคนกันหลายๆดอก
อืม
งวดว่างหันก็จังเป็นบุญนั่นล่ะ เออมันก็เลยเป็นเล่าเป็นรวยๆไปบ่คือสองสามงวดก่อนนั่นดิ
อืม
โอ้ยงวดเจ้าบ่ได้มานั่นสามตัวมันมัน โอ้ย เคยตัวอย่างน้ำก้นงัว เต็มเกือบรถแล้ว อืม ของแม่นมัน จังไดก็ ก็ว่าสูงก็บ่สูงหรอกต่ำก็บ่ต่ำดอกแต่ว่าห่างสิขึ้นบนได้
เลขเนี่ย
แม่น แต่ว่าก็จัดใส่อยู่แปดกับเก้า หลักสิบ ล่างก็คือกัน เป็นหยังจังจับจังสั่นเพราะว่าแปดเก้ามันหลอกอยู่
อืม
คันสัญจรนั่น บ่เกินนี้
สัญจรบ่เกินนี้
แม่น
มันออกตัวนี้ถูกแน่นอน
หวยก็บอกตัวนี้ก็
บ่ถูก
มีทางเดียวเท่านั้นล่ะ คนมาให้บอกก็ยังว่าเนาะ
หนึ่งแปดห้าเก้าแปดเอ่อแปดเก้าห้า ล่างก็เก้าหนึ่งกับแปดหนึ่ง เอาเข่งเข่ง
คำว่าวนอยู่วนบนล่างอยู่แต่ว่าคนละสนัก
อืม
เพราะว่าอย่างมันรถสามคัน
อืม
กันว่ารถเก้ากับรถมามีแปดมันมา
อืม
นั่นล่ะ บ่ฮอดเจ็ดดอก บ่มาฮอดแปด กันซี่แล้วว่าหานี่เป็นไปว่าได้งวด คือจับชนะเลขมาแตะพัด สมัย ว่า ป้าว่าโดนบ่โดนเลยพ่อสาอะไรล่ะตา มูมาบอก ถึงลอตเตอรี่ ก็ได้รางวัลที่หาแล้วเลยเท่าทุกมือ ลุง
บ่มาใกล้เลย
ของเก่ากับบ่นั่นเลยบ่ ก็มาบอกเนี่ยขวบน้ำมาเก้าหนึ่งงวดนั่นเด้
อืมโอ้เก้าหนึ่ง
อืมงวดนั่น
มาเก้าหนึ่ง
อืม โอ้ยกลับเมื่อยังไงเลยว่าเอากลับไปเก้าเดียวตอนนี้ล่ะ เก้าเดียวแล้วก็เก้าหนึ่งตัวเตรียมเกือบอยู่ได้ละงวด
อืม ก็ถูกอยู่มีผู้ถูกนำปะปายอยู่
อืม
แต่ว่าก็ถูกบ่หลายดอก
เออ ก็หน่อยบ่หลายก็แต่ว่า
งวดนี้ งวดนี้จังสิให้ถือหลายเนาะ
งวดนี้นี่ เอาเอาตะวาเลยไป
อืม
อืมบ่มี